Thunder rumbles distant, dark clouds loom. Steel clashes, twilight echoes boom. Sons of war bear hope's flag high. March through fire, never shy. Battle drums pound in our hearts. Charge into fray, leave fear apart.
โอ้โหทุกคน จะดูปลาโอ้ โอ้ดูดิ
Bullets rain, yet we stand strong.
มันใหญ่มาก ทุกคนเป็นความโชคดีของนพลมากๆอ่ะทุกคนดูโอ้โหดูซ้ายขวา
Battlefield where legends burn.
หมายลอกทุกคน
Never back down, never
หมายลอกใหม่
Bloodstains
โอ้โห
we won't yield.
เป็นความโชคดีมากเดี๋ยวนะผมจะ
Against odds, rise, claim our field.
เอากบยางออสบอลไปล่าปลาช่อนที่นี่กันนะครับหมายลอกใหม่แบบนี้นะครับปลาช่อนที่นี่ใหญ่มากเดี๋ยวไปดูกันว่านพลจะล่าใหญ่ที่สุดได้แค่ไหนไปกบยางออสบอลเดี๋ยวไปดูกันคันไซโกมาสเตอร์ลอกดีแซเอสยี่สิบสี่ไปลุย
In endless battle, shine like sun. Warriors of the sacred land, fight last breath across the sand.
โอ้ถ้าไม่หลุดสามแล้วนะโอมนะ แม่งมีหลุดตัวหนึ่ง รีบเกิน ขากลับค่อยมาย้ำนะ ค่อยย้ำเดินขากลับก็ได้นะ ได้อีกแล้ว หมายลอกทุกคน โอ้โห วันนี้หมายลอกโคตรมันเลย กบยางออสบอลครับทุกคนดูไซส์ดิ อือหือหมายลอก ดูตัวดิ ทุกคน สุดยอด โอเค ต่อเลยครับกบยางออสบอลนะครับ หนึ่ง packing มีเหยื่อกบยางออสบอลและมีเหยื่อยางนะครับแล้วก็มีใบหลิวแถมให้และมีตัวเป็ดแถมให้หนึ่งตัวต่อเลยครับกบยางออสบอลคันไซโกมาสเตอร์นะครับลอกดีเซเอสยี่สิบสี่ ออสบอลเอาเรื่องโอเคครับออสบอลทุกคน หมายแบบเนี้ย ต้องมีตัว มาแล้ว มาแล้ว อุ้ยเข้าไป โอ้เข้าไป ใหญ่ด้วยโอม ใหญ่ด้วยโอม หมายลอกใหม่แม่งโคตรสุดจริงๆใหญ่กว่าตัวแรกปะ
โอ้ยใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าแล้วตัวเนี้ย โหมันสุดยอดจริงๆมีสองโลแล้วมั้งตัวนี้ ใช่ไหม พี่ว่าได้แล้วสองโลอ่ะ คน โอ้กบยางออสบอน ดู โหใหญ่ทุกคนใหญ่มาก โอเคเราด้วยครับกบยางออสบอน หมายลอกใหม่แล้วปลาที่นี่มันไซส์ใหญ่ด้วยนะแล้วเป็นหมายลอกแบบเนี้ยเขาไม่รู้จะลอกทำไมนะเขาก็ลอกใหม่นะเราก็เจอลุงเมื่อกี้เขาก็บอกว่าลองดูนะครับ โอเคฝากด้วยครับกบยางออสบอลกับคันไซโกมาสเตอร์สไนเปอร์ลอกดีเซีย เอส ยี่สิบสี่ ฝากด้วยครับเดี๋ยวถ่ายรูปไปตัวนี้ใหญ่ไป ปั๊ม เฮ้ย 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 อะไรวะ เชี่ยกัด เอามีตาไหมถ้ามีตาดอกนี้กัดให้โดนนะ ทุกคน โดนจนได้ครับ กบยางออสบอล ป้าเหมือนมันกัดระแวงอ่ะมันกัดกูๆอ่ะทุกคน น่าจะมีคนเข้ามาตีแล้วนะแล้วคนเข้ามาซ้ำแน่ๆเลย มันกัดแบบตุ้มตุ้มตุ้ม <laughs> เออไม่เคยเห็นเหมือนกัน นี่กบยางออสบอลครับทุกคน เอาเรื่องนะครับฝากด้วยครับกบยางออสบอลโอเคคันที่ใช้เมื่อกี้คันไซโกมาสเตอร์สไนเปอร์ลอกดีเซ เอส ยี่สิบสี่ตีลื่นตีไก่ เอส ยี่สิบสี่เลยบอกเลยสุดยอดฝากด้วยครับ ออสบอล กัดไม่โดน ไม่ซ้ำด้วย โอ้โหโดนโอ้ ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าโอ้โหไซส์ดี โอ้โห โอ้ตกใจหมดเลยมาโอเคไซส์ดีครับทุกคน กบยางออสบอล เล็กไปเลยอ่ะเห็นตัวอื่นแล้วตัวนี้เล็กไปเลยอ่ะแต่ถ้าข้างทางไซส์นี้โอ้โหดันโลกันเต็มเลยนะใช่ป่ะโอ้โหวันนี้เจอหมายดีโอเคฝากด้วยกบยางออสบอล แล้วเจอกันคลิปหน้าบอกเลยว่า เดือดแน่นอนโอเคฝากด้วยครับ